ดูแล้วก็น้ำตาซึมเลยอ่ะ
อืม
เด็กนักเรียนที่ห่อก๋วยเตี๋ยวอ่ะเอาไปให้คุณแม่ที่ทำงานรับจ้างอยู่จำได้ใช่ไหมคะคลิปนี้เนี่ยน้องอ่ะวิ่งไปเอาก๋วยเตี๋ยวให้กับคุณแม่คลิปนี้เนี่ยคนคอมเมนต์เยอะมากนะแล้วก็ดูเยอะมากบางคนบอกว่าโหนี่คือความรักที่แสนดีแล้วก็บริสุทธิ์น้ำตาซึมเลยอ่ะ
อา ครับ ครับ
ลูกรักคุณแม่ห่วงคุณแม่แม่ทำงานรับจ้างอยู่ลูกก็ดูสิเอาห่อก๋วยเตี๋ยวที่กินไม่หมดแล้วก็ไปยื่นให้แบบนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านห้วยมะเขือส้มค่ะอยู่ที่แม่ฮ่องสอนพอคลิปนี้แชร์ไปคนคอมเมนต์กันเยอะจริงๆแล้วคิดดูมีคนใจบุญอ่ะจะเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กที่โรงเรียนบ้านห้วยมะเขือส้มเลยนะคะแล้วความคืบหน้าเรื่องนี้คืออะไรเราไปคุยกับคุณครูค่ะคุณครูของน้องคนนี้ก็คือคุณครูสรชารอยพนาค่ะเป็นคนถ่ายคลิปนี่แหละคุณครูคนนี้คุณครูบอกด้วยนะบอกว่าเด็กนักเรียนคนนี้อยู่ชั้นป
เออ
สี่ชื่อเล่นว่าน้องร้องที่ผ่านมาน้องร้องเนี่ยก็จะห่อข้าวไปให้พ่อกับแม่ตลอดเลย หลายๆคนก็ประทับใจลองฟังคุณครูเล่าถึงลูกศิษย์ให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็น นักเรียนที่มีจิตอาสาค่ะมีน้ำใจทางบ้านค่อนข้างที่จะฐานะยากจนนะคะที่ผ่านมานี่ถ้าเวลาที่มีที่โรงเรียนมีกับข้าวเหลือหรือว่ามีอะไรคุณครูก็มักจะให้น้องห่อกลับไปที่บ้านเสมอค่ะ สำหรับวันก่อนที่ที่เหตุการณ์ในคลิปอะค่ะก็คือน้องตั้งใจห่อไปเองค่ะแล้วขออนุญาตครูเพื่อที่จะเอาไปให้แม่ค่ะ
ไม่ใช่แค่เจอคุณครูนะตัวของน้องร้องป สี่เนี่ยเราก็เจอคือน้องร้องนี่ดูสิคะโอ้หน้าตาน่าเอ็นดูเชียวลูก
ครับ
บอกว่านักเรียนทุกคนน่ะพอกินอาหารกลางวันเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเหลือนะครูเขาจะอนุญาตให้เด็กตักใส่ห่อกลับไปกินที่บ้านกลับไปกินมื้อเย็นหรือเอาไปฝากที่บ้านได้แล้วเนี่ยหนูเห็นว่าแม่หนูก็ทำงานรับจ้างอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ใกล้โรงเรียนหนูก็เลยขอคุณครูเอาอาหารห่อไปให้คุณแม่กินได้ไหมหนูอยากให้แม่ได้กินของอร่อยๆบ้างโอ้โหพอฟังสัมภาษณ์มาถึงตรงนี้แล้วหลายคนน้ำตาคลอนะ
เออ
น้องร้องลูก หนูอยู่ป สี่ใช่ไหมถ้าหนูโตขึ้นน่ะหนูจบแล้วน่ะหนูอยากเป็นอะไรคะหนูอยากเป็นครูค่ะหนูจะได้ใจดีเหมือนกับคุณครูสรชาของหนู
อา